สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะมาตามตัวเลขคุณพ่อไสวเลขคำนวณนะคะเนาะอ่าเลขเพิ่นน่ะเลขวิ่ง เลขวิ่งไม่เคยพลาดนะคะ เข้าทุกงวดเนาะค่ะเนาะงวดเมื่อกี้เข้าเต็มๆนะคะทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดนี้เพชรพารวยมีโอกาสมาตามของเพิ่นเนาะค่ะเนาะมาตามของพ่อไสวเนาะค่ะเนาะเลขคำนวณนะคะเนาะเฮามาตามเพิ่นเนาะงวดนี้ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะนะอ่ะเพชรพารวยก็มาฮอดบ้านเพิ่นเลยเด้อค่ะไปเฮาไปสอบถามมาตามเพิ่นเพิ่นคำนวณได้แล้วไปเนาะค่ะเนาะคำนวณได้เลขตัวใดเนาะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะอ่ะเข้ามาตามตัวเลขกับคุณพ่อไสวเลยค่ะ เลขคำนวณไม่เคยพลาดนะคะ เลขวิ่งนะคะเนาะอ่ะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อมาหาคุณพ่อไสวนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีคุณพ่อไสวค่ะ
ครับเป็นจะได้งวดที่แล้ว
ไปล่าง
ตรงๆเลยเนาะ
กดตรงๆเลยไอ้ตรงๆเลยเนาะ
โอ้ แม่น
ออก พอถึงสามตัวแล้วถึงสองตัวตรงๆ
หกสอง ครับ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องการพอ อืม ปกติเนี่ยคุณพ่อไสวเนี่ย ปล่อยเด็กเด็กล่างกับเด็กบนเลยเนาะ
แมน
งวดที่แล้วผมได้เด็กไปคลิปเดียวได้หกสองไหม
แมน
แต่ได้ยินว่าสามเจ็ดก็เข้า
อาเจนว่าทีหลังบอกเพิ่นมาอยู่ที่หลังอ่ะ
อ๋อ
เพิ่นว่าสิมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวมันพงมาว่ะเนี่ย
อ่า
ผมเนี่ยสามหกกับสามเจ็ด
อ๋อ
ที่บนที่บนที่เจ้าออกลัง ผมจะได้สามหกสามเจ็ด
ตอนตอนแรกเนี่ยให้เหล็กล่างไปก่อน
บนอ่ะ แมน
เหล็กล่างแต่ว่าไปไปออกบน
แมนมันพวกเขาได้เลขสามตัว
อ่า
รับติดสามตัวพวกเขา
มาเมื่อนี้กับสิปล่อยทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าขออนุญาตท่านผู้ชมมาสิปล่อยคนละคลิปเนาะ
แมน
สิเอาเหล็กล่างก่อน อ่า
โอ้ตัวพวกมาเนาะ
เตรียมผลแล้วฮะ
อย่างนี้เนาะครับ คนกำลังอ้อมคนมาพร้อมเจ้า
เอาผลมาพอ
ได้แค่ตัวเลขกับพ่อ
อ่า
ขอให้ถือเนาะ
ครับ
ขอให้ถือกับพอ
ขอให้ถือกับพ่อครับ
ร้อยครับผม
สถิติเก่าเนี่ย สถิติเก่าอยู่ไหน
เจ้าเลยถือเจ้าอ่ะ ถือเจ้าอ่ะ อันนี้บนอันนี้ล่าง
อ๋ออันนี้หลักฐานเก่า
อันนี้ของบน อันนี้ล่าง
อ๋อ หกกันยา
เอาล่างเอาล่างก่อนเนาะ
ตัวนั้นวันที่เท่าไหร่
มันก็ถือเรื่อยๆอยู่
ค่ะ
มันก็ถือเรื่อยๆอยู่เพราะแม่ก็ถือเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ธรรมดาเนาะ
อันนี้หลักฐานเก่าใส่ใส่เบิ้งให้ให้เบิ้งหลักฐานตัวเก่าเนี่ย
นี่ไงล่างเอาล่าง
อันนี้ล่างเลยอ่ะ
อันนี้ล่าง
อันนี้บน
อ๋อ
เอาบนที่หลังบอก
เป็นบนอ่ะ
คิดไปก่อนบอก
บนอ่ะ
อันนี้บน
บ้านอ่ะ แม่นบ่ ตามหลักนี่น่ะแม่น
ค่ะ
ครับผม
ผมมาถึงโยกผมเลยเท่าไหร่
ครับ
ต้องขาดทุนแล้วเนาะ
ใส่กระเป๋าเนี่ย
ครับ
แล้วของพ่อ
ก็ได้ยิน ผมเอ้ยผมตัวไหนผมเนาะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพอนะ ไหนไหนบ่
มายังไง
เดี๋ยวพอบ่
เราก็เห็นหุ่นนี้ว่ามีไฟอ่ะ
นะก่อน
บอกไฟแม่
คำนวณเห็นมาจากปีแล้วครับผม
เป็นเลขคำนวณนะคะเป็นเลขคำนวณของพ่อไสวนะคะเนาะ
เฮ็ดไปยุ่งเทียบคุณ
โอ้ครับ
เฮ็ดไปเนี่ยถ้าซื้อเขาถ้าถ้าตัวกันมาร่วมตุ้ม หวยรู้หวยก็รู้
อ๋อครับ
ไปซื้อเขาก็ถือแก๊กหมด
ครับก็
เออ
ก็เลย
เวลาเขาเฮ็ดถือกวด
เออ
โอ้ยรวยห้านี่แล้ววะ
ครับ
ไปต้องการติดคนเหรอออกคนละร้อยเขาจะฟันหนึ่ง
เออ
อ๋อ
ตอนมาเฮ็ดมาถึงจักตัว
ครับ ก็เลย
น้ำหาบักฮานี่กันนะบักตัวดีแล้วเนี่ย
เออ
อ่า
ตัวเด็ก
ครับ
ถือทุกวันไม่เฮ็ดมา
อ่า
มันเขาไปเอาเทียบก็ถึง
ก็ถือ
บอกเอาเขาไก่ซ้ำอีกแมงเลย ตัวกลัวเลย
วันนี้คุณเจ๊วันนี้คุณพ่อสามงวด
เดี๋ยว อาจารย์อาจารย์ตรงอาจารย์
พ่อ
อาจารย์ตรงกัน
คุณพ่อไสวถูกมากี่งวดแล้วคะ
คุณพ่อก็เลยได้คิดเองเฮ็ดเองเลย
โอ้ยบอกว่าถึงน้องตั้งเรียกเรียกล่างถึงหลายเนาะที่ที่ป้องวัดเรียกล่างอ่ะ
ครับโอ้
ติดกันน่ะ มันว่าผิดเลยเพราะ ผิดสองสามวัดซ้อนกัน
บอก
ถึงลางนี้
ยี่สิบกว่างวด
ครับนี่เฉพาะล่างเลยสองตัวบนหนึ่งข้าง
เนี่ย เนี่ย
ก็ต้องกลับบอกครับกลับแน่บอก
บอกว่าครับ
บอก
ไปตัวเลย
ลักสิบลักหน่วยนี่เป๊ะเลย
ผิดกับ ผิดกับเพี้ยผิดไปเลย
โอ้
ก็ต้องไปอ่ะ ลีลามันต้องไปแต่ตัวกัน
ถ้าถ้าถ้าถูกก็ถูกตรงๆไปเลย
แม่ที่ตรงตรงเลย
ให้ไปหยิบหาลอตเตอรี่เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคุณพ่อสำหรับแนวทางล่างแล้วกันครับ เอาเขียนไหมครับคุณพ่อ
อ่ะ จะได้เลขล่าง
ใช้ปากกา
เอาเขียน
งวดที่
เลย
เอาเขียน
หนึ่ง
ผมบอกเตะล่าง
ยัง
อ๋อเอาเขียนนั่นเนี่ย
เดี๋ยวเราผมเขียนมือว่าดีผมอ่ะ
อาจจะได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะท่านผู้ชมนะ
ผมจะบอกก็เขียนนะ
คุณพ่อบอกว่า ตรงตรงโดยไม่ต้องกลับถูกก็ถูกไปเลยนี่ถือว่าวัดใจมากเลยนะ
ถูกถูกไปเลย
แม่เนี่ยวัดดวงเลยเนาะคุณพ่อ
บอกเลย
ส่วนมากจะได้ประมาณกี่หางคุณพ่อ
ตามหางยังไรอ่ะ
สามหาง
สามหาง
เดี๋ยวคุณพ่อจะให้ นะครับทีมงานเราเขียนนะครับพ่อไสว พุทธไทยสงฆ์
ไว้บุรีรัมย์
รอ
พ่อไสว
เทียนเดียวกัน
งวดนี้ฝันดีแล้วยังนี่
ผมไม่ฝันเลยได้ผมฝันว่าหมาหนอกฝันน่ะ
บ่ ฝันบ่แม่น
บ่ไม่เคยฝันว่าพอได้นอนไงพอได้นอน
ไปเฮ็ดหยังจะบ่แน่นอน
น้ำหมาตลาด ร้าน น้ำหมาตลาดมัน
ที่ก็จะเลข
อ้าว
มันไปทั่วทิศหมดเลย
สูตรอย่างเดียวเนาะ
คนใหญ่เขียนเลยเพิ่นว่าเดี๋ยวพ่อจะบอกให้ฟังคนหวงนะครับ เอออ้าว
วิ่งวิ่งวิ่ง
อ่ะ
วิ่งวิ่งหนึ่ง
วิ่งวิ่ง ออกกำลังกายคุณพ่อ
วิ่งหนึ่งเรียงล่างอ่ะ
ไหนวิ่งหนึ่ง
เลขวิ่งเลขวิ่ง วิ่งหนึ่งนะคะวิ่งหนึ่ง
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองนะคะ
ได้ แต่จะจับให้ตัวนึงเท่านั้น
ล่าง โอ้ล่างอย่างเดียวคนมาเอาจัดเต็ม
ถ้าคนมากองอะไรไม่รู้
แม่นบอก
ลงทุน
เอา แปดหนึ่งครับผม
แปดหนึ่ง
อันแปดหนึ่งอันนี้คือเลขล่างก่อนนะคะเลขล่าง
อันนี้คำนวณนะครับท่านผู้ชม
เป็นเลขคำนวณของพ่อไสวนะคะ
เจ็ดหนึ่ง
เขามานับบทวนนะคะเนาะ
นี่เป็นอันนี้
เข้ามาแล้วนับไม่ถ้วนด้วยค่ะ
แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ผมนึกว่าให้เราก็ว่า
ฮะ
พออยู่
เอาเลย
พอจะเก็บที่ไหม
เอาเจ็ดที่
อ่ามันมมีสองตัวเด่นนะมันออกเจ็ดที่ เห็นไป
อ๋อ
แล้วก็เพิ่มที่ดำ เอาเอาเพิ่มไปเลย
นี่สองหางแค่นี้บอก
แมนเจ็ดที่ตัวเดียว
สองหางแค่นี้
เจ็ดที่นอกประเด็น
อ่า เจ็ดที่นอกประเด็นเอาเขียนไปด้วยตัวกันตัวกันมาสั่น
เนาะ
แต่นอกประเด็นคือว่าบ่บ่มีได้หนี
นอกประเด็น
บ่มีตัวเด่น
เออ
เพราะว่ากับตัวเด่นสองตัวนี้บ่มาหลวงเจ็ดที่
อ๋อ
คือเห็นไหมว่าหันน่ะแต่ว่า
อ๋อแมนครับ
อ่ามันมีหกแปดเก้าเนี่ยมันออกเจ็ดสองมันว่าผมว่าอ่ะ
ครับ
ไม่แถวด้านออกเจ็ดสาม
เอา นี่ครับคุณพ่อเขียนเรียบร้อยแล้วถูกต้องพอคุณพ่อตรวจตาเบิ่งครับ
นะ ใช่ใช่ครับผม
เออนี่แม่นพ่อครับผม
ล้างอย่างเดียวถูกต้องครับ
แม่นครับ
แต่สองผมว่าผมมาจับให้
เออ
ผมบ่บ่ว่าจับตัวไหนก่อน
มาจับก็จับให้สองอ่ะ
ว่าจับสองให้ค่ะ
สองบ่จับ
ผมหาเอาเลยผม
เป็นเป็นหยังจะบ่จับ
มันบ่ บ่ตัวเด่นบ่เด่นมาไหน
มันบ่เด่น
อ๋อไม่เด่น
คือคุณพ่อชอบหนึ่งตัวเดียวพูดง่ายๆสองนี่ใครจะชอบจับเอาเอง
หนึ่งตัวเดียว
เป็นตัวรอง
อ๋อ
อ่าถ้าจับเอาก็สองแปดสองเจ็ด
เนี่ย
เดี๋ยวเจ๊ครับผม
สองสี่เนาะค่ะเนาะ
แล้วแต่
เดี๋ยวเจ๊ผมว่าผมว่าเราดอกกันเนี่ย
ค่ะค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไร
จับให้ได้หนึ่ง
แม่
สองนี่ถ้ามักเอาไปสองแปดสองเจ็ดไปสั่นแม่นบ่
สองสี่
หนึ่งหนึ่งมาแห้ง
หนึ่งมาแห้ง
แม่สุดยอด้
โอ
วันนี้นึงมาแห้ง
ครับ
อ๋อ
แล้วตัวคุณพ่อที่เน้นๆนะครับสามหางนี่เน้นๆตัวไหน
อ่ะเอาลงนะครับ
แต่หนึ่งครับผมแต่หนึ่ง
เนี่ยตัวไหนเอาวงกลมให้ผมแน่เดี๋ยว
เน้นๆตัวไหนคุณพ่อ
แต่หนึ่ง
พอให้พอวงกลมให้แน่
โอ้แปดหนึ่งวะนี่
เน้นให้แปดหนึ่งตัวเดียว
แม่
ครับ
ใครมาคงนึงกันแล้วแต่
แปดหนึ่งให้กลับบ่
บ่แล้ว
เน้น
บ่ต้องกลับเลย
ครับ
เน้นเน้นแปดหนึ่งนะคะ
มันจะรังไว้เดียว
ฮะ
ไอ้ถือกันถือรังไว้
ว่า
แม่
งวดนี้ให้บ่ให้กลับ
ไปกับเพื่อนเขาละ
ว่า
อ๋อหนึ่งนี่อยู่หลักหน่วย
แม่
ครับ
คุณพ่อ
คุณพ่อไสวบอกว่างวดนี้บ่ต้องกลับเด้อ แปดหนึ่งกับแปดหนึ่งไปเลย
แม่น
ตรงๆไปเลย เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งตรงๆไปเลย
แม่
ไป
หงหนึ่งหงหนึ่งไปเลยผมก็ให้หงหนึ่งไอ้เอาใส่เอามันหลายตัว
ค่ะ
อ๋อหกหนึ่งกับหกหนึ่งไปเลย
แม่นมาเข้าใจเนาะ
ครับเข้าใจครับผม
ขอบคุณคุณพ่อครับ
นะ
ถือว่าถือกัน
อืม
แต่เราเพิ่งแปดหนึ่งบางบางมันมากครับ
ลองเบิ่งแต่ว่างวดนี้มั่นใจบ่
โอ้มันใจอยู่
มั่นใจแห้งอยู่มัน
แต่ว่าเต็มร้อยดอกแปดสิบเก้าสิบ
อันนี้ล่าง
มั่นใจอยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะล่างอย่างเดียว
มาอย่างเดียวครับ
ครับ นี่ ผมสวัยคือมั่นใจคืองวดที่แล้วเด้ งวดที่แล้วเพิ่นก็มั่นใจเขาทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้มั่นใจอีกแล้ว
อืม ค่ะ
หนึ่งมันขาดจะมาแห้ง
ค่ะ
หนึ่งมาแห้ง
หนึ่งมาแรงเนาะค่ะเนาะ
งวดนี้หนึ่งมาแรงเด้ออ่ะ
มันคือวงกลม
วงกลม หนึ่งมาแรง
หนึ่งแรงมาโค้ง
นี่วงกลม
อ่าผู้ใดที่มักเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะวิ่งเนาะค่ะหนึ่งนะคะ
หนึ่งมาแรง ครับ
หนึ่งอย่างเดียว
หนึ่งอย่างเดียว
วิ่งหนึ่งนะคะ ผู้ใดที่มักเลขวิ่งเด้อค่ะ
ว่าทนเลขดับ
อืม
ว่าทนเลขดับ
ตัวตัว
ว่าสนเลขดับ
บ่สนเลขดับ
เลขครับ
ว่าทนเลยว่าทน
ค่ะ
เลขเลขดับนี่คืออย่างคุณพ่อ
มันขาผมรายวันแล้ว
ไม่มี อืมเลขดับไม่มี
มันขาผมรายวันแล้ว
บ่
ไปมาก็ดับดับผมไปซื้อรับอ่อนอ่อนออกของผมเดี๋ยวโอ้ยห่างเลย
เอาลงต่ำๆกว่านี้อีกนะ
อ๋อเออ
เอาลงต่ำๆให้เห็นหน้าเนี่ยเออนั่นล่ะ
เสียเปรียบเลยเสียเปรียบ
เห็นหน้าคุณพ่อหล่อๆนี่ได้ไหม
เห็นหน้ารอๆเนี่ย
เสียเปรียบเลย หน้าผมกับว่าสามัคคีกันนั่นน่ะไปดูเรียนเรียนเรียน
อ๋อครับ
มันสะเมนไหมมันยุบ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 
มันสมิน งวดนี้สมินแห้งเลยบ่
เป็นประสาทไหมเป็นประสาท ผมไม่ได้กินยาผมไม่ได้ไปหาหมอตลอด
หมออ่ะ
ประสาทนาตอนกินกาแฟกับเราไหม
ขอบ
โอ
ขอบคุณ
โอ้ย้ได้ผลเลยว่ะ
ค่ะ
ครับนี่เป็นเลขล่างอย่างเดียวเนาะ
อ่ะ
แม่ครับ
ค่ะ
พ่อไสว
ผม
เลขล่าง
เนาะ
ครับ
นะครับท้ายสุดก็
ครับ
ได้แล้วบ่ผมไปมาก่อน
ขอบคุณ นะครับ
ขอบคุณพอสวัยหลาย
ขอบคุณพ่อไสวหลายๆครับผมครับ
เอาครับ
ครับ
ค่
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผ
ะ ค่ะ
ม
มาบัดนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาช็อตเอาช็อต